แม่ หนูถูกจับ
ตายแล้วลูกหนูโดนข้อหาอะไรหรอ
ครอบครองยาเสพติดครับแม่ แต่มันไม่ใช่ของหนูนะ มันเป็นของไอ้เต้เพื่อนหนู มันมาฝากไว้ แต่พี่ตำรวจเขาไม่เชื่อครับแม่
ผมต้องขอเชิญตัวคุณเนี่ยไปโรงพักด้วยนะครับ
คุณตำรวจคะลูกดิฉันน่ะเป็นเด็กดีนะคะตั้งใจเรียนคุณตำรวจอะจับผิดคนแล้วค่ะแล้วอีกอย่างเขาบอกว่าเพื่อนของเขาอะเอายาเสพติดมาฝากไว้ค่ะไม่ใช่ของลูกดิฉันแน่นอนค่ะคุณตำรวจ
แต่ว่าของกลางเนี่ยอยู่ที่ห้องของลูกชายคุณป้านะครับ หลักฐานชัดเจนขนาดนี้เนี่ยมันดิ้นไม่หลุดหรอกครับ
คุณตำรวจคะพอมีหนทางช่วยลูกดิฉันไหมคะดิฉันน่ะอยากให้คุณตำรวจช่วยค่ะจะให้ดิฉันทำยังไงก็ยอมนะคะกราบแล้วค่ะคุณตำรวจ
ก็ได้ครับ งั้นเอาแบบนี้นะครับ ผมขอแค่300,000เป็นค่าเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ และลูกของคุณป้าเนี่ยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้เลยครับ
ขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะที่ช่วยดิฉันเมตตาดิฉันค่ะเดี๋ยวดิฉันน่ะจะรีบจัดการโอนให้เลยนะคะคุณตำรวจคะแล้วดิฉันน่ะจะโอนเข้าบัญชีใครคะ
แม่โอนเข้ามาบัญชีหนูก็ได้ เดี๋ยวหนูไปถอนให้พี่ตำรวจเขาเอง
จ้ะๆๆๆเดี๋ยวแม่จะรีบโอนเข้าบัญชีหนูเลยนะนะตอนนี้แม่วางสายก่อนนะลูกนะ
ครับแม่ เอ้ยเงิน300,000เข้าแล้วว่ะพี่ พี่แม่งแสดงเป็นตำรวจเสมือนเลย แม่ผมอะยังหลงเชื่อเลยอ่ะพี่
เฮ้ยก็พี่เนี่ยเรียนการแสดงมาเว้ย เออนี่ รีบโทรไปบอกแม่แกซะว่าตำรวจเนี่ยเขาปล่อยตัวแกแล้ว บอกเสร็จเนี่ยเราจะได้รีบไปบ่อนคาสิโนทีเว้ย ตอนนี้เนี่ยพี่คันไม้คันมือไม่ไหวแล้วเว้ย
ได้เลยพี่
เอ๊ะ
การพนันทำลายสังคมและประเทศชาติ ไม่เอาบ่อนคาสิโน